อืมโอเคดูสิ ดูสิดูสิ หกเจ็ด เจ็ดสอง ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราวิ่งแล้วนม อ๋อไม่ใช่สาวเราเล่นก็สาว มิตรภาพขึ้นด้วยเวทมนต์ It is magic มิตรภาพเกิดขึ้นด้วยเวทมนต์
キャラクターを選ぼう。もう一人選ぼう。
อืม โอเค ขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับกด auto ฮะ
よし。
ได้เวลาแล้ว การ ไปเอาหัวหน้าทีมของเรา หัวหน้าทีม Vs Protocol Omega
行っちゃいましょう。
มาสู้กัน
さあ、試合前の準備だ。試合開始だ。
さあ試合開始だ。どんな試合になるのか全く予測がつかないぞ。
เอาละ เขี่ยบอลส่งไปข้างหลังฮะ
焼きそばのヘラをマイクに持ち替えた八島陽介がお送りします。
บอลอยู่ที่นิชิกิเตะบอลหลอกแบบ โอ้ยขาขาดอืมต้องหาคนมาเติมขาแล้วไม่ใช่ไพ่เพื่อน
止めるぜよ。
เพื่อนผมเล่นบ่อยมากเลยมุกเนี่ย
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
มาเอามา
身体
นี่ไงโอ้
笑わせてくれる。サルガスト。
<laughs> โถส้วม
強烈なディフェンスだ。
行くぞ。
เสียบ
さあ、ここを狙ってこい。兄さんのために。
มาครับ
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
มาครับ เอ้าโดนแย่ง
負けるわけにはいかない。行くぞ。
โห ครับ อากาเนะ อายาเนะ อามาเนะ จือสักหนึ่ง
両者一歩も譲れず互角の戦いだ。
はあ。
Evolution
ものすごい威力だ。
やらせるか。キーパーコマンドゼロセブン。
ความสามรับลูกศูนย์เจ็ด
ジャイロセービング。
ไม่เคยรับได้เลย เอ๊ะ
ゴール。
แตก
先制点が決まったぞ。
เป็นประตูขึ้นนำนะครับกับท่า
あんたらマジでやってんの？
プロトコルオメガのキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
ใหม่ที่ฝึกมาเมื่อกี้ อัลฟาเก็บบอลโดดหลบได้
さあ行くぞ。拒否はできない。
โอ้โห น่าเกลียดมาก
シュートコマンド
คำสั่งชุดศูนย์หนึ่ง
ゼロワン。スピニングトランザム。
出た、必殺シュートだ。
แคปตินจอห์นสัน เบาๆ
よーし、行くわよ。バーニングキャッチ。
อืมรับบอลไป เก็บบอลส่งไปให้
キーパーシュートを防いだ。
คิริโนะคิริโนะส่งให้อายาเนะส่งให้นิชิกินิชิกิวิ่งมาเตะหน้าไปหนึ่งดอก
負けるわけにはいかない。
บอกใช้ศอกกันดีกว่าจังหวะนี้พี่วิ่งมา หลอกใครไม่รู้เหมือนหลอกตัวเองว่าเขาจะกลับมาแต่ไม่เคยกลับมาสักทีนะฮะ
決める。
พูดอะไรผมมึงกูฟังมากเลยเนี่ย
サウザンドアロー。
รันซันแอโร่ครับเข้าไปแล้วจังหวะนี้จะรับได้ไหมกับผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่ง
ものすごい威力だ。
คำซ้ำรับลูกศูนย์เจ็ด
キーパーコマンドゼロセブン。
ไม่เคยรับได้เลย
ジャイロセービング。
เอ๊ะ
ゴール。
ในการ์ตูนก็ไม่เคยรับได้เลยลูกนะไอ้ท่าไอ้ท่ารับลูกนะ
よし、決まったな。
プロトコルオメガのキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
เสียบหน้าแอลฟาไปหนึ่งทีเตะให้พี่แล้วส่งให้ มิโดริส่งให้อ่า
最後まで集中を切らすな。
นิชิกิเตะหน้าหนึ่งทีหลบไปแบบเพียวๆข้างหน้าต้องมีคนแต่วันนี้ไม่มี
これはすごい試合だ。
自分の力を信じろ。
นะครับ ได้เวลาแล้ว
やるぜよ。
เบนไลโฮ
強烈なシュートだ。
キーパーコマンドゼロセブン。
กับสำนักลูกศูนย์เจ็ด
ジャイロセービング。
อืมแปลกนะครับสามศูนย์
引き離した。
ผมว่าเปลี่ยนคนดีกว่านะครับเปลี่ยนโกดีกว่า
まっこと気持ちいいぜ。
プロトコルオメガのキックオフで試合再開。
เอามันมาไม่เคยรับได้เลย
果たして追いつけるのか。
さあ行くぞ。
เอา ซ้ายทำไมพี่ โอเคเตะบอลส่งให้เทนมาเทนมาตอนนี้มีร่างอวตารแต่ว่าอย่าพึ่งดีกว่าให้ยูริเอลยูริเอลวิ่งมาข้างหน้า
一方的な試合展開だ。
มึงใช้ท่ากันเลยเหรอ โอ้แม่
行くぜ。さあ行くぞ。
よし。
บอลอยู่ที่แกมมา โอ้โหติดอาวุธร่างอวตารอย่างนี้
僕が倒す。人狼ユカオン
หมาป่าข้างบ้านห้องห้อง
シュートコマンド
ทำซัมซุด
サーティーン。
หนึ่งสาม อะไรสักอย่างลืมชื่อ
強烈なシュートだ。
ไหวไหม เอาอีก
よーし。ブライ
ไรแฮน ไหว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 แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไร เพราะตัวเขาไม่แข็งเดี๋ยวอัดอัดแล้วก็ชนะ
キーパー見事に止めた。
นะครับบอลส่งที่ซูรุงิซูรุงิส่งให้เอา
こんなイージータスクでは歯応え。
ส่งเอานิชิกิเอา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 
行くぜ。さあ行くぞ。
一方的な試合展開だ。
เสียบไปหนึ่งทีโดนหลบได้
決める。
ยูริเอล
シュートコマンド
กันจำชุด
ゼロシックス。
ศูนย์หก
プラズマボール。
พัดมาบอล
出た、必殺シュートだ。
よーし。ゴッドハンド
กดแหก
X。
อืมเรียบร้อยนะครับบอลรับได้เตะส่งให้ผ้าคลุมผ้าคลุมส่งให้ชิโนะชิโนะส่งให้
キーパーシュートを防いだ。
俺が必ずゴールを奪ってみせる。
วิ่งมาแล้วครับ จะใช้ท่านั้นอ้าวไม่ได้ใช้ส่งให้เพื่อนมาอีกรอบหนึ่งจะได้ใช้หรือเปล่า
止めな。
一方的な試合展開だ。
俺俺どうしてどうして。
ธรรมศาสตร์ชาติเดียวที่มีในทีมนี้
行くよ。
เอาแล้วนะ
はあ。
อีวูลูชั่น
いや、
ものすごい威力だ。
やらせるか。キーパーコマンドゼロセブン。
คำซ้ำรับลูกศูนย์เจ็ด
ジャイロセービング。
แต่แอนสติล อืม
ゴール。
เหล็กยักษ์
よし、決まった。
เหล็กยักษ์ไม่ไหว
Protocol Omega のキックオフで試合再開。
เอาละครับซูรุงิเสียไปอัลฟาโดนหลบเหมือนเดิมเลย
拒否はできない。天空の支配者鳳
ไทชะโฮนะครับ คำสั่งพูด
シュートコマンド
ศูนย์ หนึ่ง
ゼロワン。スピニングトランザム。
รับไหวไหมรับไหวไหมลูกนี้ เอาวีจางจะรับไหวหรือเปล่า บัวไรแฮน โอเคยังรับได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าโดนเทวีของเป่าอาเทนารอบนี้ไม่น่ารอดเตะส่งไป
さあ前半終了目前。
ビビってんじゃないよ。
ข้างหน้า ตรงนี้เสียโอ้
だけオフェンスコマンドゼロフォー。
คำสั่งตั้งรับศูนย์สี่
スピニングアップ。
一気に攻め上がっていく。
さあ行くぞ。
よし。
อายาเนะเตะไปฟาวนะครับหลังแทบหักแต่ไม่หักเพราะมันขาดเลย
これはファウルだ。プロトコルオメガボールで試合再開。
ชนหนึ่งทีไม่โดนเอาแล้ว
サイドライ
งูเรื่อยๆไม่ได้เห็นมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย
ものすごい威力だ。
อันนี้ก็พอค่าแม่งเบามาก
よーし、行くわよ。バーニング
เบอร์นิ่งแคท โอเครับมาสบายสบายส่งข้างล่างให้ผ้าคลุมผ้าคลุมโดนแอลฟาตัด
行くぞ。で
เกี่ยวครับคีโนะ
で
さあロスタイムに入った。
จากนั้นวิ่งมาแล้ว
最後まで集中を切らすな。
ส่งมารอบๆ
いける。マジンペガサス
ล่างอวตารกษัตริย์อัพ
ジャスティスウィング。
กษัตริย์อาร์ค
ものすごい威力だ。
やらせるか。キーパーコマンドゼロセブン。ジャイロセービング。
เข้าไปหนึ่งแล้วนะฮะ
ゴール、怒涛の攻撃だ。
よし、まだまだいけるぞ。
Protocol Omega のキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
เอาละครับเสียบส่งไปข้างหลัง
そのディフェンス予想通りだ。
我らに祝福を。
笑わせてくれる。サルガスト。攻撃を食い止めた。
เปรียบหลังครับหมดเวลาครึ่งแรก
ここで前半終了。
ถึงจะยิงแข็งทีไรแต่ว่า ห้าศูนย์ นี่ก็ไม่ใช่สกอร์น้อยๆที่จะตามทันนะครับ
さあ後半戦開始だ。
เอาละมาเริ่มครึ่งหลังกัน
悪い流れを止めることができるのか。
ดูว่าโอเดคอเมกาจะตีคะแนนคืนมาได้หรือเปล่าถ้าทางยังไม่ เสียบไปหนึ่งที เอาครับตรงนี้หลุดเดียวมาอย่างนี้ไม่มีใครเล่นด้วยมันก็จะเหงาๆหน่อย
一方的な試合展開だ。
ปุ๊บเสีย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 บ ครับอืมไม่ต้องใช้ล็อตแองเจิลเปลืองมันนะ
デビルバースト。
อืมเอาเต็มหน้า
出た、必殺シュートだ。
キーパーコマンドゼロセブン。
สำหรับลูกศูนย์เจ็ดไม่เคยรับได้เลย
ジャイロセービング。
อัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะเลียงเสียบเสา
これが俺の実力だ。
ตุงตะข่ายนะฮะ
Protocol Omega のキックオフで試合再開。
มาเริ่มกันใหม่สองนาทีได้อีกลูกหนึ่ง
果たして追いつけるのか。
เสียบเอาฝากยังรับไม่ได้เหมือนเดิมแต่เบต้าเตะออกไปก่อนแกมมามาแล้วชาร์จที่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 
行くぜよ。さあ行くぞ。僕が倒す。シュートコマンド
คำสั่งชุดหนึ่งสาม
サーティーン。ガンマストライク。
もの
ไม่มีใครขวางให้เลยเจ็บปะ
よーし、フライ
อยู่ไรแฮน หัดอาหารการก็ยังรับได้อยู่ดีครับส่งให้ผ้าคลุมผ้าคลุมส่งให้อ่ะอืมลืมชื่อ
さ
เอ้าปล่อยทำไมเจ้าโยม
行くぞ。
ที่ไปหนึ่งทีครับ ส่งให้ยูริเอลยูริเอลวิ่งมาข้างหน้า
一方的な試合展開だ。
さあ行かせてもらう。
ผ่านครึ่งสนามไปไม่มีใครมากัน เริ่มช้านะครับ
負けるわけにはいかない。なんとかなる。行きますよ。ヘブン
สวรรค์
ドライブ。
บัญชา
ものすごい威力だ。
คำสั่งรับลูกศูนย์เจ็ดไม่เคยรับได้เลย เอ๊ะ
決まった。
昇天しなさい。
เนี่ยถ้าเปลี่ยน skill อ่ะเป็นเป็นท่าอื่นอ่ะ รับได้ รับไม่ได้
Protocol Omega のキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
เสียบยังโดนหลอกเหมือนเดิมๆนะฮะ เหมือนที่เธอหลอกคุณนั่นแหละ อืม
行くぜよ。
เอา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 หลอนหลอนเอง
一方的な試合展開だ。
甘いな。シュートコマンド
คำสั่งชุด
ゼロシックス。
ศูนย์หก
プラズマボール。
ตัดมาบอลครับ
強烈なシュートだ。
โนบอกไม่ต้องถึงมือโกเราหรอกครับ แค่กูก็พออยู่
攻撃を食い止めた。
เอาละให้
イエス。
โอ้โห
さあ行くぞ。
行くぞ。
โอ้โอเคครับล้ำเส้นนะฮะ
おっと、オフサイドを取られた。さあフリーキックで試合再開。
เอ้า
さあ行くぞ。
行くぞ。
ฟูจิเป้ฟูจิเป้ฟูจิเป้
決める。シュートコマンド
พัดห้าบอลอีกแล้ว
ゼロシックス。
プラズマボール。
ไม่มีใครกันได้นะครับแต่ว่าท่านี้เอาแค่นี้ก็พอ
よーし。ゴッドハンド。
หัดเทวะ เอ็ก
キーパー見事に止めた。
เตะส่งข้างมาครับอยู่ที่นิชิกิ
止めるぜよ。
行くぞ。
さあ行くぞ。
เสียบ สวยฮะเตะส่งคืนไปให้นิชิกิ โดนแย่งบอลอีกแล้ว
一方的な試合展開だ。
さあ行くぞ。
行くぞ。
อืมสวย ใช่นิชิกิแต่นิชิกิมานะหมดแล้ว
守りを固めるぜよ。さあ行くぞ。
行くぞ。
อืมไม่ต้องแล้ว
邪魔だ。
はあ、
เกียวลมโชม
バイラルドロー。
อร่อยไป ส่งให้หลังนะครับให้อาบิเกลอาบิเกลเป็นชื่ออีกแล้วนะฮะยูริเอล
我らに祝福を。
เตะส่งยาวมา ให้อากาเนะอากาเนะโดนเบต้าแย่ง
行くぞ。
ทิปหายแล้ว
よし、行くぞ。よし、行くぞ。
ทิปหายแล้ว
行くぞ。今で叩き潰してやる。悟空の女神
ทีวีของเปล่าอาเทนาติดอาวุธ
シュートコマンドゼロセブン。
คำสั่งชุด ศูนย์เจ็ด double chop
出た、必殺シュートだ。
行かせない。
แต่พอ วงล้อวายุ
おっと、止められない。
เอาละจะรับได้หรือเปล่า
ブライハン
ยังเหนียวอยู่ต้องขอบคุณล้อมยุจากผ้าคลุมนะฮะ
キーパー見事に止めた。
อุยุเป้ออกนะครับเตะไปไหนของมึง
ボールはラインを割った。Protocol Omega ボールで試合再開。
行くぞ。行くぞ。
อ่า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  อ่า อ่า
僕が倒す。
โอเค
人狼リュカオン。
アームドシュートコマンド
สามชุดศูนย์
サーティーン。
เอ้ยหนึ่งสาม
ガンマストライク。
มัดมาไซส์ เราต้องเพิ่มในมุมสูงยอกยอกยอกแค่นี้ก็พอ
強烈なシュートだ。
よーし。
เอามันเข้าไปเถอะลูกเนี้ยรับไม่ไหวหรอก
ああ。
ゴール。
予想通りだな。
さあキックオフで試合再開だ。
เอาครับเตะเคลียร์บอลกันใหม่ส่งหลังไปแล้วส่งขึ้นหน้าจะส่งหลังทำไมไม่รู้นะฮะ
決めるぞ、京介。
มิสทาน
ミキストランス。
โจสเกะ
一方的な試合展開だ。
โอ้ยเหนื่อยวะ เตะส่งไปให้สุรุงี้สุรุงี้รับไม่ได้เขาแย่งมาจากนั้น
自分の力に行くぞ。余計なこと。
อ่าพี่เก็บได้อยู่
やっやっ
一方的な試合展開だ。
อ่า อ่าอีกรอบนึง
決める。サウザンドアロー。いけ。
出た、必殺シュートだ。
やらせるか。キーパーコマンドゼロスリー。
อุ้ยเปลี่ยนคำสั่งรับลูกแล้ว คำสั่งรับลูกศูนย์สาม เข้าหน้า
決まった。
คิดว่าเปลี่ยนท่าแล้วมันจะรับได้
よし、決まったな。
Protocol Omega ท่ารับลูกแม่งห่วยแตกทุกท่าเลย
プロトコルオメガのキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。さあ後半終了目前、
さあ行くぞ。
โอ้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 
残り時間も少なくなってきたぞ。
今だ。
โอ้โอ้ให้เขาไปเถอะทั้งนั้นเนี่ย
天空の支配者
鳳凰アームド。シュートコマンドゼロワン。
คำสั่งชุดศูนย์หนึ่ง
スピニングトランザム。
強烈なシュートだ。
เติมทีพี
よーし。だー。
อืมเข้านะฮะ
決まった。
รับไปก็เหนื่อยเปล่า
感じたか、我々の恐ろしさ。
สามหัวหอกโอเมก้าจะตีสกอร์คืนได้ภายในหกนาทีหรือเปล่า
さあキックオフで試合再開だ。
ส่งกลับหลังไหมครับเหมือนว่า อ่าทีมฮันนะจะไม่เล่นด้วยนะครับ
サッカーっていいよね。
เอาละฮะเปิดเกมลุกวิ่งมาขนาดนี้
決める。サウザンドアロー。
ผลซันแอโร่ครับ เตะไกลขนาดนี้จะรับได้หรือเปล่า
いや、やらせるか。
出た、必殺シュートだ。
คำสั่งรับ
キーパーコマンドゼロセブン。
ศูนย์เจ็ด
ジャイロセーブ。
ไม่เคยรับได้เลย อืมเข้าไปอีกแล้วนะฮะ
ゴール、ハットトリック達成。
よし、決まったな。
Protocol Omega のキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
เสียบนะฮะ ส่งให้ยูริเอลยูริเอลรับบอลมาโอ้เวบอกพ่อมึงเล่นอย่างนี้มันแรงไปหน่อยหรือเปล่า
スパイラルドロー。
เกี่ยวลมฉบ ปล่อยไป โอเคผมจะ
強烈なディフェンスだ。
save เสียงตัวเองมาแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้ว
残すはロスタイムだけだ。
อ่ะ เตะไปครับ
遊んであげよう。
พี่เก็บได้พี่เก็บได้ให้ยูเอลยูเอลไม่มี skill ส่งให้เทนมะเทนมะ
さあ、
ส่งไม่ได้รับส่งให้อากาเนะอากาเนะวิ่งมาแต่ว่าอยากปิดทาเซสวยเอเวอลูชันจะชาติท้ายจะไม่ได้
行かせてもらう。サルガスト。
แดงคัสเซอร์นะครับ หรือที่ผมเรียกว่าโถส้วมมันเอง
強烈なディフェンスだ。
行くぞ。
さあ行くぞ。
ここで試合終了。
หมดเวลานะครับ
勝利だ。息詰まる熱戦でした。
สกอร์ห่างกันนิดเดียวเก้าสอง
実況は八島陽介でした。長い一日だったな。
เรียกได้ว่าเป็นการบุกฝ่ายเดียวเลยนะครับ แสบคอ เย่ ชนะแล้ว ได้เวลาเอากัปตันมาแล้ว มิชิกิได้ร่างอวตาร ใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ติดอาวุธได้ ไม่รู้ครับ น่าจะบอกว่าคิริโนะสามารถมิสทานได้หรือเปล่า มิสทานเจเน็ต เย่ ชนะแล้ว เย่ชนะแล้วชนะแล้ว ปลดล็อกช่องใหม่นะครับ ขึ้นไปฮะ ขอสมุดเยอะๆ เล็งดีๆ อืม อันเดียว โอ้ติดกำแพงเยอะ โอเค กัปตันทีมเรานั้นก็คือ อ่าอยู่ข้างบน สามหกโอเมก้าเบต้านี่ ตอนนี้มีคำมีคำสั่งรับมาไม่มี โอเค เราสมาชิกเข้าทีมก่อนฮะ อืมเรามาแทนใครดี เบต้าเบต้าเอามาแทน นี่แล้วกัน เป็นนิชิกิ อ่ะเทนมะหาย อืมแทนเทนมะก็ได้นะ เทนมะไม่ได้ใช้แล้ว